สวัสดีครับทุกคน ถ้าพูดถึงวง BLACKPINK ทุกคนคงคิดถึง mv อลังการ เพลงเพราะๆ วันนี้นะครับเราก็เลยจะพาไปดูการจัดอันดับ เพลงที่ใช้งบมากที่สุดนะครับ เราจะไล่จากเพลงที่ใช้งบน้อยที่สุดไปมากที่สุดเลยนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ มาถึงกันที่อันดับแรกเลยนะครับ เพลง Stay ได้อันดับที่ เจ็ด นะครับในการเป็น mv ที่ใช้เงินมากที่สุดของ BLACKPINK นะครับ เพลงนี้นะครับ วาย จี ค่อนข้างไม่ค่อยลงทุนหวือหวานะครับ แต่ก็ถือว่ามีการลงทุนตกแต่งเมืองให้ดูเก่านะครับ แล้วก็จัดฉากได้สวยงาม เนื่องจากอาจจะเป็นเพลงช้าๆ ฟังสบายๆนะครับ วาย จี เลยเน้นแนวออกบรรยากาศมากกว่านะครับ เป็น mv ที่ถึงแม้ไม่ลงทุนมากนะครับ แต่ก็ดูได้เพลินตาเลยทีเดียว ซึ่งสาวๆ BLACKPINK นะครับอาจจะไม่ได้ทำเพลงแนวนี้บ่อยเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ใช่คอนเซปต์ของวงนะครับ เลยไม่ค่อยได้ทำ และ Blink หลายๆคนนะครับยังบอกว่าชอบเพลงนี้มากด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเพลงที่แนวฟังสบายๆนะครับ ถึงจะเป็น mv ที่ลงทุนน้อยสุดนะครับ แต่บอกได้เลยว่าเป็นเพลงที่ดีมากๆเลยนะครับ ไปฟังบ่อยๆนะครับ Blink ต่อมากันที่อันดับที่ หก นะครับ เพลง Whistle นะครับ เพลงนี้นะครับเป็นเพลงเดบิวต์ของสาวๆนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับ Boombayah เป็น mv นะครับที่ค่อนข้างใช้งบสูงขึ้นมานะครับ เพราะว่าใช้สถานที่ถ่ายเยอะนะครับ และใน mv นะครับก็มีการใช้ ซี จี ด้วย ทั้งฉากที่สี่สาวนะครับนั่งอยู่บนโลก และก็ยังมีฉากที่เจนนี่แรปและมีไฟลุกนะครับ และก็มีฉากที่จีซูลอยตัวได้นะครับ และก็ฉากที่โรเซ่ลอยไปในอวกาศนะครับ ถือเป็น mv ที่ใช้ ซี จี เยอะที่สุดในวง BLACKPINK แล้วนะครับ เพลง Whistle และก็ยังมีสิ่งที่ mv ใน BLACKPINK ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือรถนะครับ รถแต่ละคันของ BLACKPINK นะครับ ราคาแตะหลายล้านนะครับ แล้วก็เอาทรายมาถมไว้นะครับ ถือว่าใช้ ซี จี ฉากเขียวเยอะเลยนะครับ เพลงนี้ ก็ถือว่าเป็น mv ที่สวยมากเพลงหนึ่งนะครับ บวกกับเพลงที่ดีของ BLACKPINK แล้วเนี่ย ถือว่าเป็น mv ที่ perfect ครับ มาต่อกันที่อันดับที่ ห้า นะครับ Playing with Fire นะครับ ด้วยความที่เพลงนี้นะครับเป็น comeback ครั้งที่ สอง ของ BLACKPINK นะครับทำให้ฉากนะครับอลังการขึ้นนะครับ มี production ใหญ่ขึ้นนะครับ และยังมีการนำไฟนะครับมาให้สาวๆเล่นนะครับ ให้สมกับชื่อว่า Playing with Fire นะครับ เนื่องจากเพลงนี้นะครับได้อันดับที่ ห้า เราจะพาไปดูกันเลยครับว่าฉากไหนนะครับที่ลงทุนเยอะบ้าง ไปดูกันเลยครับสำหรับฉากแรกนะครับเป็นฉากที่ลิซ่ายืนอยู่กลางแม่น้ำนะครับ และสะพานที่ลิซ่ายืนอยู่นะครับก็ได้ลุกท่วมด้วยไฟนะครับ ถือว่าเป็นฉากที่เล่นใหญ่อยู่ฉากหนึ่งเลยนะครับ ฉากต่อมานะครับเป็นฉากที่โรเซ่ต้องกอดกับผู้ชายนะครับ และด้านหลังนะครับก็มีป้ายตัวใหญ่ๆนะครับคำว่าเฟดนะครับ และก็ลุกท่วมด้วยไฟเหมือนเดิมนะครับ และก็ได้มีคู่พี่น้องคู่หนึ่งนะครับ มาแอบล้อเลียนอยู่ด้านหลังด้วย เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นเพลงที่สาวๆเริ่มลงทุนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไปดูอันดับต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ มาถึงอันดับที่สี่แล้วนะครับ Boombayah Boombayah นะครับถือเป็นเพลงเดบิวต์ของวง BLACKPINK นะครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าค่ายต้องเปิดตัวอย่างอลังการและยิ่งใหญ่นะครับ ซึ่งฉากใน mv นี้นะครับก็มีอยู่หลายฉากนะครับ อย่างเช่นฉากแรกนะครับ สาวๆขับรถอยู่ที่เหมือนฮาวายนะครับ แต่เป็นการเซตฉากขึ้นมานั่นเอง โดยรถมอเตอร์ไซค์ที่สาวๆขับนะครับ ก็ราคาไม่ใช่เล่นเลยนะครับ แต่ละคัน ฉากต่อมานะครับเป็นฉากกองขยะบนรถบรรทุกนะครับ ฉากนี้นะครับไม่ได้ลงทุนเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ดูอลังการดี ฉากต่อมานะครับก็เป็นฉากเต้นหน้าเครื่องเสียงนะครับ ที่เป็นห้องต่อกับห้องอื่นๆ และฉากนี้นะครับก็เป็นฉากฮุกฉากแรกนะครับ ที่เป็นเหมือนผับนะครับ ก็สำหรับ mv นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น mv ที่อลังการ mv หนึ่งเลยนะครับ เหมาะสมแก่การเปิดตัวสาวๆมากๆ และณขณะนี้นะครับ เพลง Boombayah ก็ยังมียอดวิวถึง แปดแสน ถึง หนึ่ง ล้านตลอดเลย ถือว่าคุ้มแก่การลงทุนทำ mv มากๆเลยนะครับ เพราะว่าเพลงยังฮิตอยู่ถึงขณะนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู mv ต่อไปกันเลยดีกว่า ไปกันเลยครับ มาถึงท็อปสามแล้วนะครับ อันดับที่สาม เพลง As If It's Your Last ทำไมถึงอยู่ในท็อปสามอะเหรอ ไปดูฉากที่เขาทำสิ และนี่นะครับเป็นสเกลฉากของเพลง As If It's Your Last นะครับ ถือว่าใหญ่มากๆเลยนะครับ ทำเป็นเหมือนประติมากรรมของพวกชาวยุโรปนะครับ แล้วก็มีสี่สาว BLACKPINK ยืนอยู่ แล้วก็ยังมีฉากอีกมากมายนะครับที่แสดงถึงความอลังการของ comeback นี้ อย่างเช่นฉากนี้นะครับ ที่เขาบอกว่าลิซ่ายืนแรปอยู่หน้ารถที่มีราคาถึง เก้า หลักเลยทีเดียวนะครับ และก็จะเห็นได้ว่ามีจอ แอล อี ดี อยู่ทั้งสองข้างนะครับ ที่แสดงเป็นไฟนะครับ แสดงถึงความร้อนแรงของลิซ่า ถ้าพูดถึง วาย จี ก็ต้องพูดถึงรถนะครับ ที่มีรถราคาแพงสุดๆเลยนะครับ รถใน mv ของสาวๆนะครับ ถือว่าราคาแพงมากๆเลย และสาวๆก็มีโอกาสได้นั่งถ่าย mv นะครับ ถึงสาวๆจะขับรถไม่เป็นก็เถอะนะครับ เล่นเอาพี่จีซูปากสั่นเลยนะครับ และอีกฉากหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ ก็คือฉากที่เจนนี่อยู่บนเตียงนะครับ และรายรอบด้วยน้ำ ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ ฉากนี้ และฉากต่อไปนะครับ ก็เป็นฉากที่เอาจอ แอล อี ดี นะครับ มาทำเป็นรถไฟใต้ดินนะครับ ก็ถือว่า create มากๆเลย บวกกับราคาเสื้อผ้าของสาวๆแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็น mv ที่ลงทุนมากๆเลยนะครับ แค่กางเกงของลิซ่านะครับ ก็ปาเป็นหลักแสนแล้วนะครับ แหม เพลงลงทุนขนาดนี้นะครับ ทุกคนต้องไปฟังอีกรอบแล้วแหละ ไปปั่นวิวให้วง BLACKPINK ด้วยนะครับ ไปดูที่อันดับต่อไปกันเลยครับ มาถึงอันดับที่สองแล้วนะครับ เพลงนี้นะครับเป็นเพลงใหม่ของวง BLACKPINK นะครับ ถือว่าต้องอลังการอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นวงที่ดังมากๆแล้วตอนนี้ เราไม่รอช้าครับไปดูกันเลยดีกว่าสำหรับฉากแรกนะครับเป็นฉากของเจนนี่ที่นั่งอยู่บนหงส์ดำและหงส์ขาวนะครับ ถือว่าเป็นฉากที่อลังการมากเลยนะครับเพราะว่าต้องสร้างหงส์ดำและหงส์ขาวที่ตัวใหญ่มากๆนะครับ แถมยังต้องใช้สลิงนะครับให้เจนนี่ลอยได้ด้วย และนี่นะครับก็เป็นครั้งแรกที่เจนนี่ใช้สลิงเลยด้วย และฉากออกมานะครับก็ได้สวยงามเหมือนเจนนี่เป็นนางฟ้าจริงๆเลยนะครับไปที่ฉากต่อไปกันเลยครับ ฉากต่อมานะครับเป็นฉากที่ลิซ่าอยู่ในห้องซีเรียลนะครับ ก็ถือว่าเล่นใหญ่ตามสไตล์ วาย จี นะครับซื้อห้องซีเรียลมาเลยนะครับ แถมยังมีการสาดซีเรียลด้วยนะครับก็ถือว่าเสียดายอยู่นะครับสำหรับซีเรียล แต่ก็เพื่อฉากสวยๆนะครับก็ต้องยอม ฉากต่อไปนะครับเป็นฉากที่แฟนตาซีมากเลยนะครับสำหรับฉากของจีซู เป็นอาทิตย์อัสดงอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็มีจีซูอยู่ตรงกลางนะครับ ถือว่าดูหรูดูแพงมากเลยนะครับสำหรับจีซู และก็ฉากท่อนฮุกของทั้งสองนะครับก็เป็นฉากที่เล่นใหญ่มากๆเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับก็มีรูปปั้นอยู่ด้านหลังนะครับเป็นรูปปั้นแห่งความรักที่ถูกทำลายลงนะครับเพราะว่าจะ kill this love และมาต่อกันที่ฉากนี้นะครับฉากกับดักแห่งความรักนะครับ เป็นกับดักรูปหัวใจนะครับถ้ามองใกล้ๆฉากนี้นะครับมีความเหมือนกับดักจริงมากเลยนะครับจนสาวๆบอกว่าไม่กล้าเข้าไปด้านในเลยนะครับ และ วาย จี นะครับก็ต้องมีรถใน mv เหมือนเดิมนะครับฉากนี้นะครับก็เป็นฉากที่โรเซ่ขับรถราคาหลายล้านเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่ฉากแรปไลน์เจลิซ่านะครับที่แรปอยู่ในห้องของผู้ชายนะครับมีแต่ของใช้ของผู้ชาย ซึ่งก็มีแต่ของแบรนด์แพงๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ฉากสุดอลังการต่อมานะครับก็คือฉากที่จีซูถือธนูไฟและยิงนะครับ เป็นการยิงธนูใส่ตัวเองนะครับเหมือนจะฆ่าความรัก และยังไม่รวมฉากเปิดกับฉากจบที่แสนอลังการนะครับบอกได้เลยว่า mv Kill This Love นะครับลงทุนไปหลายล้านมากๆเลยนะครับ และ mv นี้นะครับยังได้รับ mv ยอดเยี่ยมแห่งปีด้วย ในที่สุดก็มาถึงอันดับที่หนึ่งนะครับเพลงตูดูตูดู ถือว่าเป็น mv ที่อลังการที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นเลยนะครับ บวกกับแสงสีเสียง production ใหญ่นะครับถือว่าเป็น mv ที่ลงทุนมากๆเลย และฉากนี้นะครับก็คือฉากที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันดูสวยงามมากนะครับ ผมว่าเขาน่าจะทำตามคอนเซปต์อัลบั้ม Square Up นะครับเพราะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับและลอยอยู่เหนือน้ำนะครับ นักวิจารณ์หลายคนนะครับบอกว่าฉากนี้นะครับต้องเสียเงินหลายล้านบาทในการทำนะครับ แต่ก็สมควรแล้วครับเพราะว่ามันสวยมาก และแท่นสี่เหลี่ยมที่สาวๆนั่งนะครับก็เหมือนเป็นบัลลังก์ของราชินีทั้งสี่นะครับสวยมากๆเนื่องจาก mv นี้เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับผมจะอธิบายอย่างละเอียดในแต่ละฉากเลยนะครับไปดูกันเลยครับ มาที่ฉากของเจนนี่ก่อนเลยนะครับเจนนี่ใน mv นี้นะครับได้สเกลฉากใหญ่มากๆเลยนะครับ และฉากนี้นะครับเป็นเจนนี่กับรถถังนะครับซึ่งเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่ารถถังคงราคาแพงมากนะครับ แต่มันไม่ใช่รถถังธรรมดานะครับเป็นรถถังเพชรนะครับก็เลยแพงขึ้นไปอีกนะครับ บวกกับสเกลฉากด้านหลังแล้วถือว่าฉากนี้เป็นฉากที่ลงทุนมากๆเลยเหมือนกันนะครับ ต่อกันที่ฉากนี้ของเจนนี่นะครับก็ถือว่าเป็นฉากที่สเกลใหญ่มากๆอีกแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตัวเจนนี่กับหมากรุกนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวหมากรุกนั้นใหญ่มากๆเลยนะครับเมื่อเทียบกับเจนนี่ ต่อมานะครับเป็นฉากของโรเซ่ ฉากของโรเซ่นะครับจะสร้างห้องมาห้องหนึ่งนะครับเป็นห้องเหมือนโบสถ์ และให้โรเซ่นะครับแสดงเหมือนเป็นเทพีนะครับเป็นรูปปั้น และฉากต่อมาของโรเซ่นะครับก็ได้ใช้ที่เดิมในการอัดนะครับแต่เปลี่ยนจากแท่นยืนเป็น chandelier นะครับเป็นโคมไฟแทน และฉากฮุกฉากที่สองนะครับก็ทำให้ดูร้อนแรงตัดกับฉากแรกที่ดูเย็นนะครับ ฉากต่อมานะครับเป็นฉากของลิซ่าแรปอยู่ในห้องนิรภัยขนาดใหญ่นะครับ มีเงินสีชมพูอยู่มากมายในห้องนั้นนะครับ และเธอก็เลี้ยงนกอยู่ในห้องนั้นด้วยนะครับ ถือว่าเป็นห้องที่มีทุกอย่างเลยนะครับสำหรับห้องนี้ ยิ่งถ่ายกับลิซ่านะครับยิ่งดูหรูดูแพงนะครับ มาถึง part ของจีซูนะครับผมถือว่าเป็น part ที่สวยที่สุดในวง BLACKPINK เลยนะครับมันเหมือนเป็นภาพที่เห็นได้แต่ในจินตนาการนะครับภาพนี้ แต่มันก็สวยสุดๆเลยนะครับพอเห็นภาพจริง และฉากต่อมานะครับก็มีรูปจีซูวาดอยู่ด้านหลังนะครับเป็นรูปใหญ่ๆเหมือนเป็นดารานะครับ แล้วก็มีผู้คนนะครับยิงปืนโทรศัพท์มาหาที่เธอนะครับ และฉากสุดท้ายนะครับก็ถือว่าเป็นฉากที่อลังการมากๆนะครับ มีสาวๆนะครับเต้นอยู่หน้าหลังคาสไตล์เกาหลีนะครับ ซึ่งมีไฟกระพริบได้นะครับแล้วก็สะท้อนอยู่ที่พื้นด้วยนะครับถือว่าเป็นฉากที่สวยมากๆคนใช้ฉลาดมากๆเลยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการจัดอันดับ mv ที่ใช้เงินมากที่สุดของวง BLACKPINK นะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ